สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว คณะจุฬาโต้กลับ ฟาดแรงสุเทพ อดีตนิสิต หลังไม่ขอโทษ ปมกปปส.ย้ำ เจ็ดปีประเทศเสียหายหนักแค่ไหน ชี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์กินหญ้า แต่เป็นไดโนเสาร์กินครี ชวนปลดเชือกที่สุเทพร้อยจมูกออก จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรืออบจ.มีมติให้ออกแถลงการณ์ขอโทษ จากกรณีที่เคยเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงการรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ต่อมานายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำกปปส.ได้แชร์โพสต์ข้อความของนายนันทิวัฒน์ สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ อดีตนักศึกษาในคณะรัฐศาสตร์ รุ่นที่ ยี่สิบสอง นิสิตเก่าจุฬารุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่ระบุว่าไม่ขอโทษ ล่าสุดคณะจุฬาได้โพสต์ข้อความตอบโต้กลับนายสุเทพและอดีตนิสิตจุฬา โดยมีเนื้อหาใจความว่า ถ้าคุณพี่เป็นไดโนเสาร์ก็คงไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่กินเนื้อกินหญ้าหรอกค่ะ คุณพี่คงเป็นไดโนเสาร์กินขี้ ขี้ขึ้นสมองจนไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรอุบาทกับประเทศชาติไว้บ้าง เจ็ดปีแห่งความชิบหายปฏิเสธให้ตายยังไงว่าจุฬาไม่เกี่ยวก็ไม่มีวันปฏิเสธได้ ต่อให้กลุ่มลายสภามหาวิทยาลัยจะมีใครดิ้นพลาดพลาดเหมือนไส้เดือนโดนน้ำร้อนก็ไม่สามารถลบล้างได้ว่าคนที่โดนสุเทพจูงจมูกออกมาก็คือประชาคมจุฬาหน้าบางที่ยังอมนกหวีดอยู่ในตอนนี้ เลิกตอแหลว่าออกมาคัดค้านพรบนิรโทษกรรม เพราะในวันที่ อีประยุทธ์รัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญและเขียนกฎหมายนิรโทษกรรม ความเป็นกบฏของตัวเอง พวกคุณเฉลิมฉลองอยู่ และมันสร้างความชิบหายมาเจ็ดปีแล้วนะ ไอ้จุดๆๆการชุมนุมโดยสงบสันติกปปส.เป็นผู้ถูกกระทำ แต่ใครแตะกรวยโดนกระทืบกรวยเถอะ เราชาวจุฬาที่ออกมาร่วมชุมนุมไม่ได้ใช้ชื่อมหาวิทยาลัย ไม่มีองค์การบริหารหรือสโมสรนิสิตจุฬามาร่วมกับเรา แต่เราคือนิสิตเก่าจุฬาที่รักชาติ เราทำแต่กรรมดี เราไม่ได้ทำอะไรผิดที่จะต้องขอโทษ และไม่ต้องให้ใครมาขอโทษ มาสำนึกผิดอะไรแทนเรา ไม่มีใครมีสิทธิ์มาขอโทษแทนเรา อยากจะล้วงคออ้วก แหกตาดูรูปเอาเองนะคะ นี่เซฟมาแค่ส่วนหนึ่ง ถ้าไม่จุใจ Search YouTube ว่าจุฬากปปส อักษรศาสตร์ร่วมใจอ่านแถลงการณ์แปดล้านภาษายังมีอยู่ใน YouTube อยู่ ไปชุมนุมก็เอาธงจุฬาไป ซี ยู แบนขึ้นโชว์บนเวทีกปปสด้วยซ้ำ โถ สุดท้ายนี้เชื่อเถอะค่ะ ว่าชาวจุฬามีส่วนทำให้ประเทศชาติชิบหายและโง่เป็นควายในวันนั้น วันนี้คุณก็แค่ตื่นขึ้นและปลดเชือกที่สุเทพมันร้อยจมูกไว้ ไล่อีรัฐบาลชิบหายนี้ออกไป หรือไม่ก็นอนอมเข็มซิโนแวคกันต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พูดได้ดีจับใจมากๆ ถ้าคนอ่านยิ่งถ้าจบจากจุฬาด้วยแล้วไม่เข้าใจ ก็น่าเสียดายที่สถาบันแห่งนี้นะ ไม่ได้ช่วยทำให้คนเป็นคนเลย เยี่ยมมากค่ะ มันคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะความหายนะของประเทศชาติ เป็นที่ประจักษ์พยานในปัจจุบันแล้ว พวกนี้ไดโนเสาร์แน่จริง คุณก็ไปอุ้มการบินไทยสิ ขนเงินไปบริจาคช่วยสิ หือ โดนเด็กสวนกลับ แม่งเจ็บยิ่งกว่าโดนสวนตูดซะอีก พวกคุณอย่าหน้าด้านอีกเลยเงียบได้แล้วก็ยิ่งแถยิ่งถูกแฉ น่าจะบอกให้ ไอ้พวกสลิ่มกปปสโง่ สะใจมากๆน้องๆ ตอนสุเทพออกมานั้นผมก็สงสัยว่าทำไม คนถึงเชื่อคนอย่างสุเทพได้มากขนาดนั้น แค่บุคลิกก็ไม่น่าคบแล้วครับ ยังจะไปร่วมกับมันอีก ผมเคยบอกคนที่บ้านผมว่า คิดยังไง ถึงเอาเงินดีๆของเราไปให้สุเทพทำร้ายเรา กรรมที่คนไทยต้องรับกันต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการศึกษาไม่ได้ทำให้คนฉลาดเสมอไป เรียนสูงๆไม่ใช่จะโง่ไม่เป็น พวกเจ็ดปียังมีความสุขกันดีอยู่ไหมล่ะตอนนี้ แม่แม่แม่บอกว่าไม่ได้ใช้ชื่อมหาวิทยาลัย แต่ทั้งสีธง ทั้งตราพระเกี้ยว ทั้งคำว่าจุฬาโชราขนาดนี้ ทำไมไม่ใช้ชื่อตัวเอง เดี่ยวๆไปเลยล่ะคะ ขอกราบขอบคุณเด็กจุฬารุ่นใหม่ที่เสียสละ ลดตัวไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแทนสลิ่มแก่ๆหลายตัว ที่ทำอัปรีไว้ในวันนั้น ขอบคุณจริงๆ ที่มันไล่ทักษิณยิ่งลักษณ์เพราะพวกมันเสียผลประโยชน์ และปลุกกระแสข่าวลวงลวงกลวงโง่ๆ แล้วเจือกไปเชื่อมันอีก แดกอะไรกันมาถึงให้ค่าไอ้หน้าดำ นรกตัวนี้ งานนี้เกินจะเยียวยาแล้ว จวกยับ ปมสุเทพชวนแชร์โพสต์ อดีตนิสิตจุฬาไม่ขอโทษ เข้าร่วมกปปสชี้ไม่ได้ทำอะไรผิด จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันครบรอบของการรัฐประหารของคสช องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรืออบจ ได้ออกแถลงการณ์ขอโทษสังคม จากกรณีที่เคยสนับสนุนคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว จนนำมาสู่การรัฐประหารดังกล่าวนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นายสุเทพเทือกสุบรรณ แกนนำกปปส.ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจของตัวเองโดยได้ระบุว่าเป็นของนันทิวัฒน์สามารถ นิสิตเก่าจุฬา รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ว่าไม่ยอมรับมติขอโทษของอบจ.ดังกล่าว โดยสุเทพได้โพสต์ข้อความ ดังนี้ ไม่ขอโทษ เราเป็นคนหนึ่งที่ออกมาร่วมในการชุมนุมขับไล่รัฐบาลปูด้วยความเต็มใจ ไม่มีใครบังคับ และไม่ได้รับเงินค่าจ้างจากใคร ให้ออกมาไล่รัฐบาลปู เพื่อให้ใครเป็นนายก เราทำทุกอย่างอย่างเปิดเผย ไม่มีลับลมคมใน ไม่มีการทำ ไอ โอ ไม่มีแผนซับซ้อนหลอกลวง แม้แต่แกนนำกปปส.เองที่เป็นสส ก็ลาออกจากความเป็นสสและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ไม่แอบหลบๆซ่อนๆอยู่หลังม็อบ รัฐบาลที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ รัฐบาลที่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย นิรโทษกรรมทุกความผิดย้อนหลัง เป็นกฎหมายลักหลับที่รับไม่ได้ พวกเราจึงออกมาชุมนุม ต่อต้านพฤติกรรมที่ผิดนั้น การชุมนุมของกปปส.ไม่ได้มีอะไรที่ผิด เป็นการชุมนุมโดยสงบ สันติ ตรงกันข้าม กลับเป็นผู้ถูกกระทำ จากก๊วนโจรที่ลอบทำร้ายผู้ชุมนุม จนมีผู้ชุมนุมบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายคน การชุมนุมของพวกเราไม่ได้ทำเพื่อสนับสนุนใครเป็นนายก หรือส่งสัญญาณให้ทหารยึดอำนาจ เราชาวจุฬาที่ออกมาร่วมชุมนุมไม่ได้ใช้ชื่อมหาวิทยาลัย ไม่มีองค์การบริหารหรือสโมสรนิสิตจุฬามาร่วมกับเรา แต่เราคือนิสิตเก่าจุฬาที่รักชาติ เราทำแต่กรรมดี เราไม่ได้ทำอะไรผิดที่จะต้องขอโทษ และไม่ต้องให้ใครมาขอโทษ มาสำนึกผิดอะไรแทนเรา ไม่มีใครมีสิทธิ์มาขอโทษแทนเรา ใครจะทน ใครจะไม่ทน ไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่ใช่กบเลือกนาย หากเราจะเป็นไดโนเสาร์ เราก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ ไม่ใช่พวกกินหญ้า นันทิวัฒน์สามารถ นิสิตเก่าจุฬา รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปล พี่ๆน้องๆชาวจุฬาที่เคารพรัก หากเห็นด้วยกับผม ช่วยกันแชร์ หรือเปลี่ยนเป็นชื่อของท่านได้เลยครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ดูภูมิใจกับการกระทำที่สร้างความชิบหายในตอนนี้กันจริงๆเลยนะ ประเทศล้มเหลวถอยหลังลงคลองมาเจ็ดปีแล้ว ยังคิดกันไม่ได้อีกหรืออย่างไร ไม่ทราบว่าคุณมีเซลล์สมองกี่เซลล์กันคะ เหม็นกลิ่นกะทิจริงๆ รอเลยครับ รอวันที่คุณและคนที่มีความคิดแบบพวกคุณจะถึงวันสิ้นสลาย กลายเป็นเศษซากให้คนรุ่นต่อๆไป ถุยน้ำลาย ลดกองกระดูก ไล่ยิ่งลักษณ์เสร็จ แม่งโกงยิ่งกว่าเดิมอีก ทำไมไม่โผล่หัวมาล่ะ จริงๆรอบที่แล้ว คุณก็หลอกใช้ประชาชนขับไล่ฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นแหละ เพราะเลือกตั้งเท่าไหร่ ก็แพ้เพื่อไทยอยู่ดี เลือกตั้งก็แพ้ แพ้แล้วแพ้อีก แต่ไม่เคยเคารพกติกา ต้องเรียกทหารเข้ามารัฐประหารตลอด ยังมีหน้ามาพูดถึงความภูมิใจอีกหรือ หนีไปบวชไม่ยุ่งการเมืองอีก สึกออกมาแล้วกลับมาทำไม เงินบริจาคชาวนาถึงมือชาวนาหรือยัง เรียกร้องปฏิรูป มีปฏิรูปอะไรไปแล้วบ้างหรือยัง ทำไมยังเหมือนเดิมอยู่ ไล่ออกไปแล้วมันดีขึ้นไหม ปัญหาอะไรก็แก้ไม่ได้ ดูตอนนี้โควิด วัคซีนก็ไม่ทั่วถึง จะตายเพราะโควิดตั้งเท่าไหร่ เศรษฐกิจก็พัง อดอยาก คนฆ่าตัวตายกันไปตั้งเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าไม่มีจะกิน ขอด่าหน่อยเถอะ สิ่งที่ทำเกินกว่าการทำผิดธรรมดา ก่อให้เกิดความหายนะของประเทศ ความยากลำบากในการทำมาหากินของประชาชน ตัดทางเลือกของเยาวชน เกินกว่าจะพูดได้หมด บอกความดีของเขามาสักข้อก็ยังยากเลย เลือกตั้งดีๆไม่ชอบ ชอบรัฐประหารแล้วดูตอนนี้สิ ประเทศเป็นหนี้ หลายล้านบาท เพราะการบริหารประเทศสุดแสนจะไร้น้ำยา ของคนที่คุณเชิญเข้ามา ทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสเราถามจริง ผมจำคำพูดของคุณได้แม่น ตั้งแต่บวชแล้วสึก ยันตระเวนกราบชาวบ้าน เจตจำนงของคุณสุดท้ายแล้วมันก็แค่คำโฆษณาชวนเชื่อไร้เครดิต และผมอยากจะบอกย้ำชัดไว้ตรงนี้เลยว่า คนเขาดูออก เขาไม่ได้โง่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม